สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับแนวทางของหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับวันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านเลยนะครับเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เซียนขอนแก่นก็จะมาวางแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับ อ่า วันนี้อ่านะครับผม ก่อนอื่นนะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รู้ก่อนนะครับว่าอ่าผลหุ้นนอยรวมเป็นยังไงนะครับก็มาดูกันเลยนะครับผมมาตามกันเลยนะครับมาดูกันดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับอ่ามันวันนี้เซียนขอนแก่นก็มาวางแนวทาง ให้เหมือนเดิมนะครับมาช่วงเช้านะครับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่า แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับคำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดหวยดังๆจากทางช่องนะครับวันนี้ก็มาสรุปผลวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยวันนี้สรุปผลหุ้นนอยรวมวันที่ สามสิบ เดือน สิบสองอ่าเซียนขอนแก่นนะครับก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยมัดรวมนะครับลาวดาวโจนส์นะครับอ่ะดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับสรุปผลวันที่สิบวันที่ สามสิบ เดือน สิบสองนะครับ อ่ะมาดูสรุปผลไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ทำไมออกสีเขียวละ อ่ะ เมื่อกี้ อ่ะดูไปพร้อมๆกันนะครับสรุปผล มาดูลาวสตาร์กันเลยนะครับวันที่ สามสิบเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลาวสตาร์นะครับ หลังจากที่รัฐบาลไทยประกาศผลออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ มาตามกันต่อนะครับสำหรับ วันที่สามสิบเดือนสิบสองแล้วก็จะมาสรุปผลกัน ลาวสตาร์นะครับบนศูนย์สี่สองนะครับล่างห้าสามนะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดของเซียนขอนแก่นวันที่สามสิบนะครับเด่นวิ่งรูดสามกับสองจับคู่ชุดเด่นสาม สองนะครับหนึ่งชุดเบิ้ลก็คือสาม สามนะครับสอง สอง อ่าสำหรับเด่นวิ่งสามนะครับวิ่งรูดสามนะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ที่วิ่งรูดสาม อ่าจับคู่ไปที่สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับส่วนวิ่งรูดสองก็คือสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดและก็สอง เก้านะครับ อ่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูดสามนะครับอ่า ส่วนตัวเจาะก็คือสาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้านะครับวิ่งรูดสองก็คือสอง ห้า สอง หก สอง แปดและก็สอง เก้านะครับ มาดูกันนะครับลาวสตาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสำหรับสรุปผลวันที่สามสิบนะครับ อ่าบนศูนย์ สี่ สองล่างห้า สามนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับบนก็เข้าไปที่วิ่งสองนะครับ ลาวสตาร์นะครับบนเข้าไปที่วิ่งสอง อ่ะ มาแล้วนะครับวิ่งสองส่วนล่างนะครับห้า สามก็เข้าไปที่วิ่งสามนะครับลาวสตาร์ อ่ะ บนสี่ สองนะครับอ่าล่างห้า สาม แนวทางของเซียนขอนแก่นก็ เจาะไปที่สาม ห้านะครับเน้นๆนะครับไปที่สาม ห้า ลาวสตาร์นะครับ เจาะไปเน้นๆที่สาม ห้ามาห้า สามก็ถือว่าเข้าส่วน ส่วนบนนะครับก็สี่ สองก็จับคู่อ่า ก็เข้าไปที่ วิ่งสองนะครับวิ่งสอง จับคู่เลยนะครับสอง ห้านะครับก็เข้าไปที่สิบเก้าประตูอยู่ดีนะครับเข้าไปที่สิบเก้าประตูอยู่ดีสี่ สองนะครับ ลาวสตาร์ เจาะบนเด้งล่างนะครับอ่าเจาะบนเด้งล่างอ่าโอเคครับมาดูอ่าเฉพาะกิจกันต่อนะครับเฉพาะกิจบนนะครับ เฉพาะกิจบนเจ็ด สอง หกล่างศูนย์ หกนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งสองนะครับเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจเข้าไปที่วิ่งสองนะครับผม ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะเน้นๆไปที่ อ่าเจาะเน้นๆไปที่สอง หก นะครับเฉพาะกิจ เฉพาะกิจสอง หกตรงๆนะครับอ่ายินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอ่า มาดูกันต่อ อ่ามาดูกันต่อนะครับ นอยรอบพิเศษนะครับบนหกศูนย์หกล่างเจ็ดห้าวันวันนี้นอยรอบพิเศษเราหลุดไปนะครับเราหลุดไป ก็มาดูกันต่อนะครับรอบปกติบนนะครับสามแปดศูนย์ล่างเจ็ดศูนย์แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งสามนะครับปกติ จอดเน้นๆไปที่สามแปดแต่ไปอยู่ข้างหน้านะครับก็ จอดสามแปดนะครับบนมาสามแปดศูนย์ จอดไปที่สามแปดก็เข้าเฉพาะ ก็ถือว่าเข้าเฉพาะวิ่งนะครับรอบปกติเพราะว่าสามแปดไปอยู่ข้างหน้า อ่าครับก็มาตามกันต่อนอยรอบ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี บนนะครับ วี ไอ พี บนสามสองแปดนะครับผมสามสองแปดบนนะครับก็เข้าไปที่วิ่งสามนะครับ วี ไอ พี นะครับเข้าไปที่วิ่งสาม แล้วก็วิ่งสองนะครับเข้าไปวิ่งสามวิ่งสอง วี ไอ พี อ่า เจาะเน้นๆนะครับ สองแปดนะครับสองแปด บนมาสามสองแปดเข้าทั้งเข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับ บนสามแปดเอ้ยสามสองแปดนะครับก็เข้าไปที่ตัวเจาะเน้นๆของเซียนขอนแก่นก็สองแปดนะครับ วี ไอ พี เข้าไปที่สองแปด บนนะครับตรงๆส่วนล่างนะครับส่วนล่างหกสองนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นหกสองก็เข้าไปที่วิ่งสองอีกนะครับเข้าไปที่วิ่งสอง แล้วก็ ล่างนะครับเจาะเน้นๆสองหกนะครับ วี ไอ พี นะครับสองหก วี ไอ พี ก็เข้าไปที่ มาหกสองก็ถือว่าเข้านะครับยินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับก็ เด้งบนเด้งล่างนะครับบนสามสองแปดเข้าตรงๆแล้วก็ล่างหกสองเข้า ให้สองหกมาหกสองก็ถือว่าเข้านะครับ วันนี้สรุปนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็สรุปไปที่ลาวสตาร์เข้าบนสี่สองนะครับศูนย์สี่สองล่างห้าสามนะครับ แล้วเฉพาะกิจก็มาเข้าบนเจ็ดสองหกตรงๆนะครับ สองหกนะครับ รอบปกติก็เข้าวิ่งสามนะครับ รอบ วี ไอ พี ก็เจาะบน เจาะล่างนะครับก็เด้งบนเด้งล่างไปเลยบนสามสองแปดเข้าทั้งวิ่งสองวิ่งสามนะครับอ่าบนสามสองแปดเข้าสองแปดตรงๆตัวเจาะนะครับแล้วก็หกสองตรงตรงเออหกสองนะครับสองหกนะครับล่างนะครับอ่ะยินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนกันต่อเลยนะครับอ่ะ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นวิ่งรูดนะครับ หนึ่งกับศูนย์นะครับหนึ่งกับศูนย์จับคู่ชุดเด่นก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งชุดนะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งชุด อ่า ส่วนตัวเจาะเน้นๆนะครับเอ้ยส่วนตัวเบิ้ลก็เบิ้ลก็คือหนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับวิ่งรูดหนึ่งวิ่งรูดศูนย์นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหนึ่งสำหรับสายวิ่งสายรูดหรือท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วิ่งรูดหนึ่งนะครับจับคู่ไปที่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แล้วก็ตามมาด้วยหนึ่ง เจ็ดนะครับ อ่ะสำหรับวิ่งรูดศูนย์นะครับวิ่งรูดศูนย์ก็จับคู่ไปที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แล้วก็ตามมาด้วยศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับวิ่งรูดศูนย์อ่า ดูไปพร้อมๆกันนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะครับจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยอ่าเจาะเน้นๆนะครับวิ่งรูดหนึ่งเจาะเน้นๆไปที่หนึ่ง สาม นะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับวิ่งรูดหนึ่งเจาะเน้นๆไปที่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ส่วนวิ่งรูดศูนย์นะครับเจาะเน้นๆไปที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ เจ็ดนะครับเน้นสี่คู่หน้านะครับเน้นสี่คู่หน้านะครับแล้วก็เน้นสี่คู่ท้าย นะครับส่วนตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับกันทุน กันทุนนะครับตรงกลางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีนะครับ ทอทหารสระอี แล้วก็มีจุดนะครับมีจุดแล้วก็ C ตัวใหญ่นะครับ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ บี ที Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องอัปเดตใหม่ๆนะครับเพื่อนๆก็จะได้รู้ก่อนใครนะครับอย่าลืมกดติดตามกดติดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเซียนขอนแก่นเอาไว้นะครับวันนี้ก็ สำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮงเฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ สวัสดีครับ